สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยาจะมาบอกสูตรนะคะ เคยเห็นไหมคะอย่างที่บ้านนี้นะคะมีหลานนะคะที่ทานนมแล้วนมเหลือนะคะแม้จะเป็นทั้งนมทั้งเหลือและบูดนะคะอย่าทิ้งเด็ดขาดนะคะทุกคนมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเห็นไหมคะ สามารถบำรุงดอกแล้วดอกสวยใบสดใสสีสดใสและดอกใหญ่ได้อยู่นานเลยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ สวยจริงๆและที่สำคัญนะคะอยากจะให้ดูกระถาง ซึ่งกระถางที่ยาปลูกไว้นะคะทุกคนเป็นกระถางแบบเล็กๆนะคะซึ่งไม่ได้มีประโยชน์เอ่อซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับกระถางใหญ่อะไรเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าดอกเขาใหญ่มากๆนะคะดอกสีสดเพราะว่าอย่าใช้สูตรนี้จริงๆค่ะนั่นก็คือนมบูดนมเหลือจากเด็กนะคะผสมกับน้ำสิบลิตรหรือยี่สิบลิตรแล้วแต่อัตราส่วนนะคะถ้านมเยอะอย่างถ้านมแบบนี้ก็สิบลิตรนะคะแล้วราดลงโคนเดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคน เห็นไหมคะสวยจริงๆค่ะทุกคนทุกคนคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะปลูกแบบดอกโป๊ยเซียนแล้วออกดอกกันทุกคนนะคะบอกเลยว่าปัญหานี้ยาเคยเจอก่อนหน้านี้คือไม่ยอมออกดอกนะคะทุกคนไม่ยอมออกดอกจริงๆนะคะแต่พอพอยามาเจอสูตรนี้แล้วบอกเลยนะคะ กระถางจะเล็กจะใหญ่จะวางไว้ตรงไหนโอ้โหออกดอกได้ตลอดนะคะมาดูกันเลยค่ะทุกคน นมเหลือนะคะจากที่ที่บ้านจะเป็นทั้งลูกทั้งหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะเป็นนมกล่องอะไรก็ได้นะคะบูดก็ไม่ต้องทิ้งนะคะทุกคนนี่ก็ผ่านข้ามคืนมาซึ่ง การบูดเนี่ยมันก็มีโอกาสอยู่แล้วแต่มันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะใช้อย่างเมื่อกี้นะคะแค่ไหนก็ตามอย่างน้อยน้ำสิบลิตรเราก็จะได้บำรุงต้นไม้ได้ดีนะคะแล้วที่สำคัญนะคะโปรตีนเนี่ย เขาจะไปบำรุงก้านใบต้นแบบดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแคลเซียมนะคะ ก็จะมีแคลเซียมโปรตีน ฟอสฟอรัสเหล็กสังกะสี คือคุณประโยชน์ของนมเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ยิ่งมาไอ้นี่ตรงต้นไม้นี่นะคะ ทุกคนบอกเลยแคลเซียมเนี่ยจะไปบำรุงดอกดีมากๆเลยนะคะบำรุงดอกให้สีสดดอกใหญ่สดใส แล้วก็อยู่ได้นานกับเราได้นานๆ โดยเฉพาะ ตัวดอกโป๊ยเซียนนี่นะคะ ยิ่งมีดอกยิ่งมงคล ใครที่จะเลี้ยงเขาก็ต้องไอ้นี่นะคะ ใช้สูตรยาเลยค่ะ เราจะลด โคนต้นไปเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ยาจะลดอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยิ่งดอกเราก็ยิ่งต้องลดเห็นไหมคะ ดอกเขาจะสีสดใสใหญ่จริงๆค่ะ ทุกคน เห็นไหมคะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่นี่แค่บางส่วนนะคะ ที่ยาปลูกไว้มีส่วนอื่นๆคืออีกเยอะมาก ยาสูตรยาใช้สูตรนี้ตลอดเลย บอกว่าได้ผลมากๆเห็นไหมคะ นิดๆหน่อยๆก็ออก อันนี้ยาก็เริ่มแบบว่า ยาก็เริ่มมาขยายเอาไว้นะคะ อันนี้วันนี้ยามาอยู่ที่บ้านนอกนะคะ ยาก็จะใช้สูตรนี้จะบอกแม่ตลอดเลยว่า ให้ใช้สูตรนี้เลย ห้ามใช้สูตรอื่นบอกเลยว่าได้ผลจริงๆค่ะ นะคะ แล้วยาก็จะลดลาดลงไปเลยค่ะทุกคน การชำก็แค่ลงดินปักไว้ที่ดินแล้วไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ นานๆรดทีนึง พอเป็นได้ นี่นะคะเป็น ก็ลดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมสวยจริงๆอ่ะทุกคนเห็นไหมคะ ดอกแบบ คือช่อดอกแบบใหญ่มากมันเริ่มสีสดใสจริงๆค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ อือหือสวยจริงๆค่ะ โหเห็นไหมคะทุกคนนี่เห็นไหมคะ คือดอกสวยมากๆนะคะ ดอกแบบมันสีสวยแล้วสดแล้วที่สำคัญอยู่ได้นานจริงๆค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สูตรที่ยาบอกบอกเลยว่าได้ผลจริงๆค่ะทุกคน อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ว้าวว้าวดูค่ะทุกคน สีสดใสดอกไม้ออกดอกดีจริงๆค่ะทุกคน ไปลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ